โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch Tv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม James Ch Tv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้วนะครับผม ทุกคนก็รู้ว่าในวันนี้ผมมาทำอะไรในคลิปคลิปนี้ หน้าคลิปทุกคนก็รู้แหละ นี่คืออัปเดตนะทุกคนนะ เป็นอัปเดตของเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งเลย คลิปนี้อัพอาจจะลงวันที่สี่นะทุกคนนะ อะไรแบบนี้ก็คือก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมสมัครสมาชิก หรือว่าสนับสนุนผมก็สมัครสมาชิก หรือว่าให้ตรงคำว่าแจ้งก็ได้นะด้วยคือการขอบคุณนั่นแหละ อ่ะ ประมาณนั้นเลย บอกเลยว่าอัปเดตเข้ามาเยอะมาก มาเยอะมาก นี่คืออัปเดตใหญ่อีกแล้วนะ ไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ใหญ่พอๆอ่ะ อะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยแล้วกันเนาะ Let's go man
One hour later.
โอเคนะทุกคนนะ อัปอัปเดตแรกในวันที่หนึ่งนะทุกคน อัปเดตแรกในวันที่หนึ่งก็คือเป็นรูปงง ใช่ รูปงง รูปงงเลย รูปงงงงมากๆอ่ะ คืออะไร เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็จะประมาณนั่นแหละนะครับทุกคนนะ เป็นรูปงงอ่ะ คือไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคน อะไรประมาณเนี้ย คือผมไม่รู้นี่ไม่รู้จริง แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ คือการกลับมาสลับมันเป็นอะไรอิตาลี อาร์ เอส เอ็กซ์ เหรอ ไม่รู้สิทุกคน มันเป็นแบบเหมือนลัมโบทุกคนนะ เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูตอนนี้เลย อ่ะ แล้วมันเป็นยานพาหนะคู่ใจภายในกาชาปองนะทุกคนนะ โดยยังไม่มีการกำหนดออกนะตอนนี้ สามารถสุ่มได้ในกาชาปอง ใครสนใจก็นั่นแหละ สามารถไปสุ่มได้กาชาปองนะตอนนี้เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็คือใส่ในกาชาปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ อะไรประมาณนี้อัปเดตต่อไปทุกคน ทุกคนเห็นอัปเดตนี้ตั้งแต่นานมากๆแล้ว นั่นก็คือหน้าล็อกอิน หรือว่าหน้าสมัครรูปแบบใหม่ คือมันแบบยังไม่มีกำหนดออกหรือว่าแบบจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ คือมันสวยมาก เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู ก็จะประมาณนั้นนะทุกคนนะ คือสวยจริงสวยจริง ผมชอบผมชอบ อันนี้คือผมชอบ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีการแก้ไขท่าเต้นด้วยนะทุกคนนะ ที่ไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็เพิ่มท่าเต้นใหม่ จริงจัง เพิ่มท่าเต้นใหม่เหรอ ท่าอะไรวะทุกคน หาก่อนเลย ท่าไหนวะ อ้าวผมเลื่อนไม่ได้ทุกคน ผมเลื่อนไม่ได้วะ มันสุดแค่นี้เปล่า มันก็สุดแค่นี้แหละ แก๊ง แก๊งก็เลื่อนไม่ได้วะทุกคน อ๋อต้องใส่สุดแค่นี้ แล้วหลายประเภทอะ หลายประเภทก็ได้แค่นี้ เอ้ย เอ้ย นี่ท่าใหม่ จับชีพจรท่าใหม่ ท่าใหม่ ท่าใหม่จับชีพจร อันนี้ท่าเก่าหมดเลย เอ็นพิงกระแพง อันนี้ก็ท่าเก่า ท่าเก่า เอ็น อ๋อ นี่พรีเมียมทุกคน พรีเมียม ส่วนมากน่าจะมาท่าพรีเมียมนะทุกคนนะ สิ่งของเหรอ ถือร่ม ถือร่มก็พรีเมียม ก็พรีเมียมหมดเลย ก็ท่าเต้นเหรอ ท่าเต้น เหมือนเดิมนะทุกคนนะ บีบอย บีบอย ท่าใหม่ บีบอย ท่าใหม่ เชียร์ท่าใหม่ ถ้าจำไม่ผิด ถ้า ถ้าผมผิดก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะ แล้วก็ชื่อรถด้วยก็ต้องขออภัยถ้าอ่านผิดจริงๆ เพราะว่าผมแบบไม่รู้ก็มันอ่านว่า อิตาลีหรือเปล่าทุกคนนะ อิตาลีเหรอ เอาเพราะว่าเขาเรียกแลมโบแล้วกัน เพราะมันทรงเหมือนดี อัปเดตต่อไป แก้ไขไม่สามารถ อ่า สามารถหยง หยงชุนอะไม่สามารถหยงชุนขนาดถืออาวุธได้ คือผมไม่สามารถมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะผมไม่มีอาวุธในตัวนะทุกคนนะ เช็คได้เลย ทุกคนเนี่ยพี่เจมส์อยู่มาเป็นปีแล้วพี่เจมส์ไม่คราฟอาวุธเหรอ ใช่ครับ ผมไม่คราฟอาวุธ เพราะว่าผมแบบไปไปมาๆทุกคนนะ ไม่ค่อยมีเวลาจะเข้ามาเล่น ว่าช่วงนี้ผมก็แบบไม่ค่อยว่าง ถึงว่างก็แบบเหนื่อยทุกคน มันช่วงนี้มันเหนื่อยเนาะ ยังไม่ได้คราฟ โอเค แก้ไขล้อมองไม่เห็นในระยะไกล น่าจะเกี่ยวกับล้อรถ อารมณ์แบบตรงนู้นอะเวลาขับผ่านเนาะแมวอะไรเงี้ย แล้วเราแบบเห็นแต่ตัวโครงรถอะขับไปแบบมันรถลอยได้อะไรเงี้ย มันก็แบบไม่เท่อะอะไรเงี้ย หรือเปล่า ไม่แน่ใจถ้าเป็นบั๊กเกี่ยวกับล้อผมไม่เคยเจอ เพราะว่าผมขับรถอยู่ตลอดเวลาก็ไม่เคยเจอบั๊กอะไรอย่างนั้น นะทุกคนนะ คลิปนี้ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วย ประมาณนั้นแหละ ก็มาดูอัปเดตต่อไปเลยนะครับทุกคนนะ แก้ไขความสมดุลของยานพาหนะ ก็คือบางรถก็เร็วไป บางรถก็แบบเลี้ยวยากเกินไป หรือว่าบางรถก็แบบขับไม่ดีอ่ะ ตอนนี้คือรถทุกอย่างน่าจะสมดุลสำหรับพี่บายแล้ว คือสมดุลที่สุดที่แบบเขาทำมาเนาะ ไม่แน่ใจว่า อาร์ สามสิบสอง มันคงแบบปรับให้มันเลี้ยวง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ลอง เพราะว่าเพิ่งเข้าประเทศมาในวันนี้เลยหายไปตั้ง สองสาม วันเนี่ยทุกคน นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ อัปเดตต่อไป แก้ไขการนอนรีโหลดแล้วไม่เก็บเงิน มีบั๊กนี้ด้วยเหรอครับทุกคน ผมเคยเจอเหรอวะ ไม่ทราบสิ เอ้ย หรือว่าเคยเจอ น่าจะใช่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมีตังค์แล้วผมนอนได้เรื่อยๆอะ เออเออ น่าจะใช่บั๊กนั้นนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ถูกแก้ไปที่เรียบร้อยแล้ว สงสัยมีใครไปแจ้งแน่เลยทุกคน ก็จะประมาณนี้ก็แก้ไขส่วนมากมาในแนวแก้ไข แนวเพิ่มไม่ค่อยจะมีแต่ส่วนมากมาในแนวแก้ไขนะทุกคนนะ เป็นอัปเดตที่ถือว่าดีมาก พวกนี้ insert ไม่ได้เพราะมันไม่มีรูปนะทุกคนนะ แล้วก็แก้ไขโลโก้ร้านบาร์ด้านหน้าไม่ขึ้น โลโก้ร้านบาร์ มันมีด้วยเหรอทุกคนนะ เอาว่าทุกคนไปดูเองแล้วกันผมไม่ค่อยจะขับไป เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวมากเกินไปนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ น่ะ นั่นแหละนะทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตวันที่หนึ่ง คือมีไม่เยอะเลย เดี๋ยวจะสรุปอัปเดตให้ทุกคนฟังท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง อธิบายซ้ำมาทุกคนนะ เผื่อไม่เข้าใจ ตอนท้ายคลิปจะมันอธิบายแบบซ้ำแบบละเอียดเจาะจงเป๊ะๆ อัปเดตวันที่สองก็เพิ่มไอ้อิตาเลียนในร้านค้ารถอะไรทุกคนนะ เพิ่มไอ้รถคันใหม่ในร้านค้าขายรถ สำหรับการทดลองขับ แล้วก็แก้พักหยงขนาดถืออาวุธด้วย อันเดียวกันคือแก้พักอีกแล้ว แล้วก็เขาวงเล็บมีผลตอนเช้าก็คือมีผลวันที่สาม ตอนนี้คือมีผลแล้ว คลิปลงคือมีผลแล้ว ใช่ ก็จะประมาณนั้นนะทุกคนนะ เออ ใครที่รอคลิปใหม่ๆก็ต้องรอก่อน เพราะว่าบางทีแบบไม่ค่อยมี อะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยจะมีนะทุกคน เอ้ย ประมาณนี้เลย เพราะว่าคอนเทนต์ยังไม่มา หรือว่ามันมาก็คือเรายังแบบทำไม่เสร็จอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็รอก่อนละกันเนาะ ส่วนขายสลัดของลุงแทนไทยใช่ไหม อันนี้คือผมก็ยังไม่ทำเหมือนกัน คือรับปากลุงแกเอาไว้เนาะ แต่ว่าเรายังไม่ทำอีกแล้วอะ ผมก็ไม่อยากเสียมารยาทในการรับปากนะ บางครั้งคือแบบ เอางี้เลยกันลุงแทนไทยนะ ถ้าคุณอยากให้ผมทำอะ คุณเอาสลัดของคุณอะมาให้ผมขาย แล้วผมจะเก็บเปอร์เซ็นต์ของคุณแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ก็คือถ้าได้หมื่นหนึ่งก็ไป ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผมก็พอแค่นั้นแหละ ผมจะไปทำให้ แค่นั้น ถือว่าเป็นค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแรงผมนิดนึงนะ คือผมไม่สามารถฟาร์มมาได้อะ ถือว่าผมอาจจะช่วยขายก็ได้นะลุงแทนไทยเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ฝากถึงลุงแกด้วยถ้าแกมาดูคลิปนี้ โอเค เข้าสู่สรุปกันเลย สรุปก็คือเพิ่มอะไรก็ไม่รู้งงๆมา อาจจะเป็นสถานที่ใหม่ หรือที่ทำงานใหม่ <laughs> ไม่รู้อาจจะแบบคำใบ้มา อะไรอย่างนี้หรือว่าจุดกองปูนใหม่ ไม่ทราบ แล้วก็ใครถามเกี่ยวกับว่าพี่เจมส์ครับ เขาย้ายไอ้อันไปไหนเหรอ ย้ายไอ้ใบกัญชาไปไหนเหรอครับ ผมก็ไม่ทราบครับทุกคนผมยังไม่ได้หาอะไรเลย คือเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าเขาย้ายไปตรงไหนเนาะทุกคนต้องไปลองดูตรงคำใบ้ทุกคนนะ ลองหาไอ้ตรงคำใบ้ดูทุกคนจะเจอ แล้วก็ลองแบบกดเข้าไปดูว่า แบบมันมีอะไรแบบเขาย้ายไปตรงไหนนะทุกคน ว่าผมก็ไม่ทราบจริงๆ เพิ่มเป็นยานพาหนะ ยานพาหนะก็คือที่ผมพูดไปก็ อินเสิร์ตขึ้นภาพให้ดูแล้วกันอีกรอบนึง ก็จะเป็นคันนั่นแหละคันขาวๆทุกคนนะขาวๆดูทรงลำบูอะไรเงี้ยแต่งสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อัปเดตต่อไปคือหน้า login รูปแบบใหม่ก็ insert ขึ้นอีกเหมือนเดิม ก็เท่ดีทุกคนนะ ก็จะประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีเกี่ยวกับแก้ไขท่าเต้นที่ไม่สามารถใช้ได้แล้วก็เพิ่มท่าเต้นใหม่ แก้ไขท่าเต้นบางท่าที่ใช้ไม่ได้ ก็หาดูเอาแล้วกันใครใช้ไม่ได้ก็ลองไปกดใช้ดูสำหรับคนที่ชอบเต้นนะเนาะ แล้วก็เพิ่มท่าเต้นใหม่ก็หาดูเอาเลยกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดท่าเต้นดูผมไม่ทราบว่าท่าเต้นอะไรบ้าง แก้ไขไม่สามารถยงชุดขนาดถืออาวุธได้ ก็คือ เหมือนเขาแก้ไขนะ แบบยงชุดแบบการถืออาวุธอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็แก้ไขล้อมองไม่เห็นในระยะไกลล้อรถหรือเปล่า น่าจะเชิงแนวล้อรถนะครับทุกคนนะ เชิงแนวล้อรถแบบมันขับไปอะไรเงี้ยเรามองไม่เห็น แก้ไขอะไรอีกเนี่ยความสมดุลของยานพาหนะนะทุกคน แก้ไขความสมดุลของยานพาหนะนั่นแหละ ก็เรียบร้อยก็แก้เรียบร้อยแล้ว แก้ไขการนอนรีโหลดและไม่เก็บเงินใช่ก็น่าจะเป็นไอ้จุดนอนทุกคน จุดนอนที่ หน้าตลาดหน้าโรงพยาบาล แล้วก็จุดนอนที่ เมืองสองเมืองที่แบบ ขายสลัดผักที่แบบเราไปแบบคราฟสลัดคราฟอาหารคราฟปินโต แล้วก็ที่ เลเบลเรารู้สึกจะจำได้มีแค่สามที่ทุกคนสามที่ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างเลยว่ะคือผมไม่รู้ว่ามันมีอีกที่ไหมหรือว่ามีที่ใหม่ไหมแต่แค่ผมรู้แค่สามที่ทุกคน ประมาณนั้นแหละ แล้วก็แก้ไขโลโก้บาร์ทุกคนนะโลโก้บาร์เหรอก็ทุกคนก็ลองไปดูเอาละกันโอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็จะแบบมีประมาณนี้ละกันเพราะว่า ทุกคนก็ลองไปศึกษาเอาเพราะว่าผมบอกอัปเดตทุกคนไปแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บมา เอ้ยลืมบอกไป เงินน่ะในประเทศอะผมขายอยู่นะสามารถมาซื้อได้ ขายใน rate ห้าสิบ หนึ่งหมื่นห้าสิบทุกคนติดต่อส่วนตัว ดี เอ็ม ส่วนตัวมาเลย นั่นแหละทุกคนคือตอนนี้คือเหลือเท่าไหร่ทุกคน ดี เอ็ม ส่วนตัวมานะครับทุกคนนะผมจะได้แบบ บอกได้ว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคผมไปจริงละบ๊ายบาย อัปเดตมีเท่านั้นแหละ